ตัวตัวตัวเนี่ยสุสดาสิเอาเองบัพกันปัดเินปสานอยู่บ่ะสุดาได้ที่ไปต้องการข้าานมีปีผ่านบ้าแล้วอบ้าเมื่อนี้ไอเอาของดีวาฝากอแสดงว่าไอไปเหยียดเบียดไอเอาเงินเงินาสักทีเดีคนร้ายเอ้ย นองูบอกว่าอายเอาอย่งมาฝากนองง่ายเลยหราพี่ขอฝากแนนอนกได้ให้ได้ว่าสุขีสุขีแน่อ้องว่าอันายได้นมอายมาอนี่มีเงินแล้วกั่มีคำนอนอย่างไรบอกคำพอเหบนขัานหมาเลยแกแต่่งไรสันต้เกิดแต้เงนซูบวกข้นม่าำฉัเทืเสน่ห์อายมันก็มาะว่าุสราดีดีใจสีลยลคำต้องอายเสมอ เอาไปมีเอเด็นาซุนตะบันเจ็บเป็นสัตว์ขุมันยิ่งโอดนาเดรอะไหมคำที่ไอ้มาให้อยากฟังบ่อยากไรบ่เอาไปอยาได้สุดมีคำเดียวมาให้เจ้าคนนี่งแตถือคำว่าสองคนเท่านี้เด้อกันซมีไอ้คายไอ้เบยเบยกันสีน่ไอ้จะที่พมกเาหยอกสาไอ้ไอ้พว้เอาอยู่ได้ ไอ้มาไม่นีตรงกันเขาบอกไว้คำเดียวคือไอ้สิมาขออีกพยายามจากชุกศาสนาสักหน่อยมีไอ้ไรคุณว่าไอ้เบาดินหรมไอ้เบายองสิ่เบาหยองกี่เมตรบนโตบนโตแนไปอยู่ในเกลือในน้ำมันที่สูงก็จัได้เด้ขีดโตดำโตได้เด็นี่นีเสือก็ต้องเกาปิดตั้งแต่ขีดโตเนียอเดี๋ยวนี้ไปดีแล้ว มีเงาัดคอยมาคอยแต่งในต้นหาสไกลก็ทัเดไม่ Une ีตายนตาปีสัสีสัดาไอ้มเจ้าห้เิดทักให้อายรับยอมเนใยาห้าก็อ้าย้นี้ไม่ต้องไปเ่ไปาี่ยไ่างไห่า ไอ้กําลังยังอยู่ในเรื่องอไร่้องการพี่คงจอยู่แบบพังพด่ไอ้ไม่แล้วมีเงินมหลายะไี่ขยกับเจ้างชนนาโอ้ยแบบุไ่ก็มะไอไล่บ ្្ទៅក់់ទៅ្ទៅកភา្មាន្ទៅ្ត្នុងសាច់ទី្ត្ត្ទៅ្